สวัสดีค่ะ เมนูอาหารวันนี้มะละกอผัดไข่นะคะ เครื่องปรุงก็ตามที่เห็นนี่แหละค่ะ วิธีทำ เราตั้งไฟใส่น้ำมัน ก็เอากระเทียมลงไปผัดก่อนค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ กระเทียมหอม สุกแล้วแล้วก็ใส่มะละกอลงไป ผัดมะละกอให้สุกค่ะ ผัดมะละกอให้สุก ใส่น้ำลงไปนิดหนึ่งเพื่อมะละกอจะได้สุกนะคะ มะละกอสุกแล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ ใส่ไข่ลงไป ผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดมะละกอกับไข่ให้เข้ากัน พอไข่สุก ไข่สุกก็ใส่เครื่องปรุงค่ะ ใส่น้ำปลา ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ซอสน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็มีหอย เมื่อใส่เครื่องปรุงทั้งหมดแล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ คนให้เครื่องปรุงทั้งหมดมันเข้ากัน เข้ากันแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยใส่พริกไทยด้วย